เรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศเรื่องราวสักหน่อยนะครับ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยไปให้ฟังมากมายกลัวว่าเพื่อนๆจะเบื่อกันซะก่อนครับ วันนี้ผมก็เลยหยิบยกเรื่องราวเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับป่ามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกัน ถึงแม้จะเปลี่ยนเรื่องราวเปลี่ยนแนวกันสักหน่อยแต่ผมรับรองครับว่าเรื่องนี้ก็สนุกไม่แพ้เรื่องอื่นเลยหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆสายวัดสายป่ากันบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณดิวครับเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณห้าปีที่แล้ว คุณดิวได้เล่าให้ฟังว่าในตอนนั้นตัวของคุณดิวมีความตั้งใจที่อยากจะบวชครับ คุณดิวก็เลยพูดคุยกับคุณแม่ในช่วงประมาณปลายปีซึ่งทางคุณแม่เองก็หาฤกษ์หายามไปดูมาให้นะครับจนสุดท้ายก็พบว่าเวลาที่เหมาะสมคืออยู่ในช่วงเดือนเมษายน โดยในตอนนั้นคุณดิวกับพี่ชายก็วางแผนที่จะบวชพร้อมกันเลยนะครับ จนเวลาผ่านไปก่อนถึงวันจะบวชประมาณสามวันคุณดิวก็เลยเดินทางกลับบ้านไปเตรียมงานและได้มีโอกาสเดินทางเข้าไปที่วัดเพื่อทำการฝากเนื้อฝากตัวกับหลวงพ่อก่อนครับ ตอนที่ไปถึงก็ได้เจอกับพระอาจารย์ท่านหนึ่ง หลังจากที่ท่านทำวัดเสร็จท่านก็ได้มีการลงมาพูดคุยรวมถึงดูดวงชะตาให้ครับท่านได้บอกกับคุณดิวว่าอยากจะให้คุณดิวบวชสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วันถ้าเกิดไม่ติดขัดอะไร เพราะเมื่อดูจากดวงชะตาแล้วท่านก็อยากจะให้บวชใช้เวลาประมาณนั้นน่าจะดีกว่าครับ คุณดิวได้ฟังแบบนั้นตัวเขาเองก็ไม่ได้ติดขัดอะไรหรอกนะครับเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะมาบวชอยู่แล้ว จนเมื่อเวลาผ่านไปถึงกำหนดการบวชครับคุณดิวกับพี่ชายก็ได้ทำการบวชพระออกมาตามปกติ จนอยู่มาวันหนึ่งพระอาจารย์ท่านก็ได้บอกกับคุณดิวว่าตัวของท่านเองเนี่ยจะเดินทางไปอยู่ในวัดป่าครับคุณดิวสนใจที่จะไปด้วยกันไหม คุณดิวเองเมื่อได้ฟังก็สนใจเป็นอย่างมากครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยตั้งใจมาบวชอยู่แล้วเลยตั้งใจที่อยากจะศึกษาพระธรรมให้มันถ่องแท้มากขึ้น แต่ว่าวัดป่าแห่งนี้ค่อนข้างที่จะเข้าไปยากลำบากมากๆจะต้องใช้วิธีการเดินเท้าเข้าไปด้านในประมาณเจ็ดกิโลด้วยกัน เพราะบริเวณที่ตั้งของวัดนั้นอยู่ตรงเชิงเขาเลยครับพื้นที่ด้านในจะเรียกว่าเป็นวัดซะทีเดียวมันก็ไม่ถูกสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีสิ่งก่อสร้างอะไรเลยไม่มีกำแพงวัดพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นป่าเป็นลักษณะของสถานปฏิบัติธรรมซะมากกว่าครับ พระที่เข้าไปที่นั่นส่วนใหญ่ก็เพราะว่าอยากจะตั้งใจเรียนปาติโมกข์ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะงงและยังไม่เข้าใจใช่ไหมครับตัวผมเองก็ไม่เข้าใจครับผมก็เลยไปหาข้อมูลมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าปาติโมกข์ที่พูดถึงมันคืออะไรหลังจากที่ผมศึกษามาผมก็ขออธิบายย่อๆสั้นๆให้เข้าใจง่ายแบบนี้นะครับ ปาติโมกข์ก็คือคัมภีร์ที่มีการรวมพระวินัยที่พระพุทธเจ้าท่านทรงบัญญัติไว้ก็คือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อครับ ด้วยความที่มันมีศีลเยอะการท่องจำหรือว่าบทสวดเนี่ยมันค่อนข้างจะยากครับ ถ้าใช้เวลาสวดต่อเนื่องกันแบบไม่ขาดตอนจะใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงได้เลยนะครับ หรือถ้าพูดกันง่ายๆก็คือว่าพระรูปไหนที่สามารถสวดและเข้าใจได้ทั้งหมดก็จะถือว่าเป็นพระที่มีความเพียรเป็นอย่างมากครับโดยพระอาจารย์ท่านเองสอนปาติโมกข์อยู่ในวัดป่าแห่งนี้ คุณดิวกับพี่ชายก็ติดตามท่านเข้าไปยังวัดป่าครับ เมื่อไปถึงก็พบว่าวัดป่าแห่งนี้มีพระอยู่ด้วยกันสี่รูปครับเมื่อรวมคุณดิวกับพี่ชายก็เท่ากับว่ามีพระจำวัดอยู่ในพื้นที่จำนวนหกรูปด้วยกัน ตอนที่เข้าไปถึงก็พบว่าสถานที่แห่งนี้ค่อนข้างจะร่มรื่นเลยครับ อยู่กลางป่าเขาเหมาะกับการเรียนพระธรรมเป็นอย่างมาก ซึ่งตลอดสามคืนของการเข้าไปอยู่ที่วัดป่าแห่งนี้มันก็ผ่านไปอย่างปกติครับไม่ได้เจอเรื่องราวที่น่ากลัวหรือว่าตื่นเต้นแต่อย่างใด จนเวลาล่วงเลยเข้าสู่วันที่เจ็ดของการบวชในวันนั้นพระอาจารย์ท่านก็ได้เรียกคุณดิวให้เข้าไปหาที่กุฏิครับ ท่านได้ถามว่าคุณดิวสนใจที่จะเข้าปริวาสกรรมไหมถ้าเกิดทำแล้วเนี่ยบุญกุศลก็จะส่งถึงโยมพ่อโยมแม่ด้วยนะ เมื่อคุณดิวได้ฟังแบบนั้นก็ตกปากรับคำทันทีครับพูดถึงเรื่องปาติโมกข์ไปแล้วตอนนี้มาถึงการปริวาสกรรมครับมาครับมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ปริวาสกรรมถ้าเกิดพูดกันให้เข้าใจง่ายๆก็คือการสำรวมกายวาจาครับมีการนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาให้หนักมากขึ้นกว่าปกติเหมือนเป็นการฝึกตัวเองครับเพื่อให้ตัวเองรู้ว่ากรรมเนี่ยมันยากลำบากขนาดไหน ส่วนรายละเอียดการปฏิบัตินั้นก็มีมากมายหลากหลายขั้นตอนยกตัวอย่างเช่นห้ามจำวัดร่วมกับพระรูปอื่นหรือแม้แต่ว่าการอดอาหารบางครั้งบางทีก็มีนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายสั้นๆไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับกลับมาที่เรื่องของเรากันต่อครับหลังจากที่คุณดิวตกปากรับคำว่าตัวเองเนี่ยอยากจะทำทางพระอาจารย์ท่านก็ได้ให้คุณดิวเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ย้ายตัวเองออกไปอยู่เพียงคนเดียวครับถ้าพูดกันง่ายๆก็คือพระสามรูปในตอนนั้นก็คือพระอาจารย์คุณดิวและก็พี่ชายได้ไปปักกฎกันครับ เว้นระยะห่างประมาณเกือบร้อยเมตรได้ คุณดิวก็เองก็เลยเลือกที่จะปักกรดอยู่บริเวณใต้ต้นมะขาม คืนแรกผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับจนพอถึงคืนที่สองระหว่างที่คุณดิวกำลังนั่งทำสมาธิอยู่นั้นอยู่ดีๆก็มีชาวบ้านคนหนึ่งครับเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะมีอายุค่อยๆเดินเข้ามาหา เมื่อเดินมาถึงก็ขอเรียกแทนผู้ชายคนนี้ว่าตาแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีอายุแล้ว ตาคนนี้ก็ยกมือไหว้ก้มลงกราบครับแล้วก็สอบถามว่าหลวงพี่เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมครับ ตั้งแต่บวชมาเคยเจอผีหรือยัง เมื่อคุณดิวได้ฟังคำถามตัวเขาเองก็รู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับ คุณดิวก็เลยตอบไปว่า ไม่มีหรอกโยมผีก็อยู่ส่วนผีพระก็อยู่ส่วนพระตาคนนั้นก็ตอบกลับมาทันทีครับบอกว่าไม่จริงมั้งหลวงพี่พูดจบก็หัวเราะยกใหญ่เลยครับ คุณดิวเองไม่ได้พูดอะไรต่อครับได้แต่ยิ้มให้ ตาคนนั้นก็ค่อยๆลุกขึ้นแล้วก็เดินหันหลังกลับไป คุณดิวไม่ได้สนใจอะไรครับก็เงยหน้าขึ้นเพื่อจะดึงกลดลง แต่ในจังหวะที่มองไปที่ตาคนนั้นอีกครั้งปรากฏว่าตาคนนี้อยู่ดีๆก็ไปปีนอยู่กลางต้นตาลแล้วครับแล้วก็พูดขึ้นมาว่า ผีกับพระมันเป็นของคู่กันนะหลวงพี่ ในตอนนั้นคุณดิวรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากครับก็เลยรูดกดลงแล้วก็ค่อยๆเดินไปหาพระอาจารย์ ตอนที่ไปถึงก็ไม่ได้เล่าอะไรให้พระอาจารย์ฟังนะครับได้แต่บอกท่านว่าคืนนี้จะมาขอจำวัดอยู่ข้างๆด้วย พระอาจารย์ท่านไม่พูดอะไรครับท่านได้แต่ยิ้มแล้วก็ถามกลับมาว่า เจอแล้วใช่ไหมถ้าเจอแล้วพรุ่งนี้เช้าก็ทำวัดแล้วก็กรวดน้ำให้เขาด้วยแล้วกันเขาน่าจะเป็นเจ้าของที่นี่แหละนั่นเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่คุณดิวได้เจอกับตัวหลังจากที่บวชครับ จนเวลาผ่านไปทั้งหมดก็เดินทางกลับมาที่วัดป่าอีกครั้ง พระอาจารย์ท่านได้ให้คุณดิวเลือกกุฏิที่จะทำการจำวัดครับซึ่งตัวเขาเองก็ไปถูกใจกุฏิอยู่หลังหนึ่งซึ่งกุฏิหลังนี้อยู่บริเวณชายป่าที่ด้านหลังมีลำธารเล็กๆคุณดิวได้บอกกับพระอาจารย์ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะไปจำวัดอยู่ที่กุฏินั้น ท่านไม่ได้พูดอะไรครับพูดกับเพียงคุณดิวเพียงว่าถ้าเข้าไปอยู่ที่กุฏิหลังนั้นก็ทำตามกฎด้วยละกัน กุฏิหลังนี้เป็นกุฏิสำหรับวัดป่าโดยแท้จริงเลยครับ ไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างเป็นเพียงบ้านหลังเล็กๆสี่เหลี่ยมที่มีเพียงหลังคาแล้วก็ฝาผนังบางส่วนเท่านั้นคืนแรกของการจำวัดที่กุฏิแห่งนี้ผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ได้ยินแค่เสียงสวดปาฏิโมกข์ในช่วงเวลากลางดึกเพียงเท่านั้น จนมาถึงคืนวันที่สองทุกอย่างก็เป็นเหมือนเดิมเหมือนกับคืนแรกไม่มีผิดเลยครับ แต่จะแตกต่างกันตรงที่ว่าในคืนนี้เสียงสวดปาฏิโมกข์นั้นดังขึ้นในช่วงเวลากลางดึกเวลาประมาณตีสองครับ แต่ในคืนวันที่สองนี้เสียงสวดค่อนข้างจะดังมากๆได้ยินชัดเหมือนสวดอยู่ข้างๆกุฏิเลย ตัวของคุณดิวเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับคิดว่าน่าจะเป็นหลวงพี่ท่านอื่นที่สวดกันตามปกติ จนมาถึงคืนวันที่สามครับระหว่างที่คุณดิวกำลังจำวัดอยู่ในกุฏินั้นอยู่ดีๆก็มีหลวงพี่รูปหนึ่งเดินขึ้นบันไดมาขึ้นมาถึงแกก็มานั่งอยู่ตรงหน้าประตูคุณดิวก็เลยลุกขึ้นจากที่นอนครับแล้วก็ออกไปนั่งคุยด้วย ลักษณะการพูดคุยก็เหมือนการสนทนาธรรมกันตามปกติครับ เรื่องบาปบุญคุณโทษเรื่องศีลธรรมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ หลังจากที่พูดคุยกันได้สักพักหลวงพี่รูปนี้ก็ขอตัวกลับไปจำวัด จนคืนต่อมาหลวงพี่รูปนี้ก็ได้มาหาอีกครับและก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยมีการนั่งสนทนาธรรมเรื่องบาปบุญคุณโทษเรื่องพ่อเรื่องแม่สารพัดครับ เรื่องธรรมะทั่วไปนะครับ พูดจบก็ขอตัวกลับไปจำวัดเหมือนเดิม ซึ่งในตอนนั้นคุณดิวก็เริ่มสงสัยครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าวัดป่าแห่งนี้มีพระจำวัดอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกรูป แต่หลวงพี่ท่านนี้คุณดิวไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยครับ ซึ่งในตอนนั้นก็ไม่ได้สงสัยหรือว่าเอะใจอะไรมากมาย จนคืนวันต่อมาครับคืนวันนี้ลักษณะทุกอย่างก็เกิดขึ้นคล้ายๆสองคืนที่ผ่านมา คือได้ยินเสียงบทสวดดังลอยมาแต่ไกล หลังจากนั้นหลวงพี่รูปนี้ก็โผล่มาที่ด้านหน้ากุฏิ ในจังหวะที่คุณดิวนอนอยู่คุณดิวก็เงยหน้าขึ้นไปมองนะครับก็ได้พบว่าวันนี้หลวงพี่ท่านนี้ดูแปลกไปครับ เพราะว่าจีวรที่หลวงพี่กำลังห่มอยู่ดูเก่ามากๆเก่าจนเห็นได้ชัดเลยครับเมื่อเห็นแบบนั้นคุณดิวก็กำลังจะลุกขึ้นไปเหมือนเดิมแต่เขาก็ได้พบว่าตัวเขาเองไม่สามารถขยับตัวได้ครับ หลวงพี่ที่ยืนอยู่ที่หน้าประตูก็ได้หยิบหนังสือเล่มเล็กๆออกมาจากเอว หลังจากนั้นแกก็เริ่มสวดครับ แต่ความผิดปกติที่คุณดิวสังเกตเห็นได้คือหลังจากที่หลวงพี่รูปนี้สวดจบหนึ่งบท ตัวของหลวงพี่เองก็ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆตามบทสวดเลยครับ สูงมากจนหัวของแกเนี่ยไปติดอยู่หลังคาของกุฏิเลย เมื่อเป็นแบบนั้นหลวงพี่รูปนี้ก็พยายามย่อตัวนะครับก้มมองจ้องมาที่คุณดิวอย่างไม่ละสายตา หลังจากนั้นก็พูดตะคอกออกมาเสียงดังว่า ท่องให้ฟังทุกวันยังไม่เข้าใจอีกเหรอ แล้วมานอนอยู่ที่นี่ขอเจ้าของเขาหรือยัง เป็นพระบวชใหม่ทำไมทำอย่างนี้ แล้วที่จะบวชอะมั่นใจแล้วใช่ไหม ในตอนนั้นคุณดิวตกใจกลัวเป็นอย่างมากครับรู้ได้ทันทีว่าตัวเองโดนเข้าแล้ว คุณดิวก็เลยพยายามรวบรวมแรงทั้งหมดที่มีพยายามดิ้นจนสุดท้ายก็หลุดออกมาได้ เมื่อหลุดออกมาได้คุณดิวก็ปีนหน้าต่างแล้วก็กระโดดลงทันทีครับ วิ่งหน้าตั้งเข้าไปยังศาลาที่มีพระประธานองค์ใหญ่ตั้งอยู่ ด้วยความกลัวคุณดิวรีบวิ่งเข้าไปกอดองค์พระประธานไว้ แต่ความน่ากลัวมันยังไม่จบแค่เพียงเท่านั้นสิครับ เพราะว่าหลังจากนั้นก็เริ่มมีเสียงบทสวดปาฏิโมกข์ดังขึ้นมา พร้อมกับเสียงเดินวนรอบๆศาลา คุณดิวด้วยความกลัวก็ได้แต่พูดออกไปนะครับบอกว่าสิ่งไหนที่ทำให้ไม่พอใจก็ต้องขอโทษด้วย ผมตั้งใจมาบวชเพื่อทดแทนบุญคุณของพ่อแม่อย่าทำแบบนี้กับผมเลยครับ แต่สิ่งที่พูดออกไปมันไม่ได้ผลอะไรเลยครับ เพราะว่าเสียงสวดกับเสียงเดินมันก็ยังดังขึ้นอยู่ตลอดเวลา ดังอยู่แบบนั้นทั้งคืนจนใกล้เวลาจะเช้า แล้วก็มีเสียงเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ที่บอกที่สอนไปอ่ะจำได้หรือยัง หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงหัวเราะแล้วก็เสียงเท้าที่ค่อยๆเดินห่างออกไปคุณดิวได้แต่นั่งสั่นอยู่แบบนั้นจนพระรูปอื่นมาเจอครับ ในวันนั้นคุณดิวก็ถึงกับนอนจับไข้ทั้งวัน หลังจากนั้นคุณดิวก็มีโอกาสได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ตัวเองเจอให้พระอาจารย์ท่านฟัง พระอาจารย์ท่านก็บอกว่าหลวงพี่รูปนั้นที่คุณดิวเจอท่านเป็นพระรุ่นแรกครับ ที่ได้เข้าไปทำการบุกเบิกทำสำนักสงฆ์ตรงนี้ หลวงพี่แกเรียนปาฏิโมกข์ได้เพียงแค่ครึ่งเดียวครับหลังจากนั้นแกก็ป่วยเป็นไข้ป่าจนมรณภาพไปส่วนสาเหตุที่คุณดิวได้พบเจอกับหลวงพี่รูปนี้มันมีเรื่องแปลกอยู่เรื่องหนึ่งครับ อาจจะเป็นเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเกิดวันเดียวกันแล้วก็ปีนักกษัตริย์เดียวกันครับเลยอาจทำให้ทั้งสองคนสามารถสื่อสารกันได้ หลังจากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นพระอาจารย์ท่านก็เลยอนุญาตให้คุณดิวกลับมาที่วัดในตัวหมู่บ้านครับ คุณดิวได้บวชต่อจนครบหนึ่งเดือนหลังจากนั้นก็ได้สึกออกมา และนั่นก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งของคุณดิวที่มีโอกาสได้บวชและได้พบเจอกับเรื่องราวหลอนๆที่ตัวเขาเองต้องจดจำไปทั้งชีวิตเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกและตื่นเต้นกันดีใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมคิดว่าหลังจากที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัดป่าเรื่องนี้แล้วมันก็ทำให้ผมได้บรรยากาศของกลิ่นอายความเป็นป่ารวมถึงพื้นที่ของต่างจังหวัดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ คิดไปคิดมาฟังไปเล่าไปก็รู้สึกสนุกและตื่นเต้นมากๆเลยเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่าหรือว่าคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสไตล์การเล่าของช่องนี้ยังไงรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ